สวัสดีครับ สิบแปด กิโลกว่านะครับ วันนี้วิ่งนะครับ ด้วยกับรองเท้านะครับ Adidas Boston สิบ นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ Adidas Thailand นะครับ ที่ส่งสีใหม่นี้มาให้นะครับ ผมมี สี OG นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณพี่เป้ด้วยนะครับ ที่ <coughs> ให้ยืมวิ่งนะครับ คลิป แรก first run เลยนะครับ ตอนนั้นนะครับ กับ Boston สิบ นะฮะ เป็นรองเท้าที่ อยู่ในตำนานแล้ว เป็นรุ่นที่สิบนะครับ รุ่นที่ เอฟ ซี Boston นี่คง เห็นครั้งแรกนี่คงตกใจนะครับ จากรองเท้าที่เป็นรองเท้าขนาดเบานะครับ เป็นรองเท้าเบา lightweight และเป็นรองเท้า race flat นะครับ รองเท้าวิ่งถนนนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบได้ก็นี่แหละครับ นะฮะทราโอเร่นะครับสมัยอยู่บาซ่านี่ตัวบางเพรียวนะฮะ เดี๋ยวนี้มาอยู่ Wolves up size ครับนะฮะแล้วก็นักกอล์ฟนะครับไบรสันเดชัมโบนะฮะดูนะครับจากที่ เพรียวๆตอนนี้นะครับบึกเลย ก็น่าจะเป็นเทรนด์ของ Adidas นะฮะเพราะว่าทาคุมิเซนนี่ก็เปลี่ยนลุคไปเหมือนกันนะครับ คู่นี้นะครับ สรีระอ่ะ drop เจ็ดนะครับ <coughs> นะฮะ ปลายเท้าสามสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็ ส้นเท้านะครับสามสิบแปดนะฮะ stack height นะครับเพิ่มความสูงขึ้นมา เยอะมากทีเดียวเลยนะครับ โฟมนะครับจาก Boost นะฮะตอนนี้ก็เป็น Light Strike นะครับ Light Strike ก็จะมีเริ่มใช้ใน Boston เก้านะครับผสมกับ Boost นะครับนะครับ <coughs> แล้วพอมา Boston สิบนะครับก็เป็น Light Strike นะครับกับ Light Strike Pro นะครับ Light Strike Pro คู่นี้ในคู่นี้เนี่ยนะครับใน Boston นี้ก็จะ เริ่มตั้งแต่ปลายเท้าจด ส้นเท้าเลยนะครับ Upper นะครับเป็น Mesh นะครับดีไซน์ผมชอบนะครับเก๋นะฮะแล้วก็ลวดลวดลายดีไซน์ overlay เนี่ย ก็ กลับมาใช้แบบ สไตล์เดิมนะครับแบบเดิมเขาแปดกับเก้านั้นเปลี่ยนลุคไปนะครับ แบบนี้นะฮะแปดกับเก้านะครับนะใครสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมรีวิว Boston แปด ไว้นะครับนะฮะแล้วก็เป็นรองเท้าวิ่งถนน สิบ เค ของโปรดของผมเลยนะครับ Light Strike นะครับ Light กับ Lightstrike Pro นะครับ คู่นี้ค่อนข้างจะ firm นิดนึงนะฮะ น้ำหนักแน่นอนครับจากที่ up size ขึ้นมานะครับน้ำหนักนี่สามร้อยกว่ากรัมนะฮะนี่นะครับสองข้างไม่เท่ากันนะฮะสามร้อยสามสิบกว่ากรัมนะครับ upper นะฮะผมชอบโดยรวมนะฮะนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งลิ้นนะครับที่ผมทับผมว่าประทับใจนะฮะผมประทับใจลิ้นเขานะฮะ เป็นซองเข้าไปนะฮะ แล้วก็ <coughs> overlay นะฮะอย่างที่บอกนะครับก็มี overlay overlay กำมะหยี่นะครับและคู่นี้นะครับบริเวณข้อเท้านะครับ heel collar นะครับกับ heel heel support ด้านหลังเนี่ยนะครับ <coughs> มีนวมเป็นนวมนุ่มแล้วล็อกข้อเท้าได้ดีมากนะครับคู่นี้ upper นะฮะพอสวมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ กระชับนะฮะ คู่นี้ผม สิบเอ็ด ครึ่งนะฮะ ยู เอส ผมว่ามันอันนี้พอดีไซส์นะฮะสำหรับผมนะฮะ Adidas แต่ผมว่า จริงๆแล้วต้องเป็น สิบสอง นะครับเพราะว่าจะ ปลายเท้าเนี่ยจะเรียวจะคับนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านข้าง นะครับจะบีบนิดนึงนะครับ แต่ล็อกดาวน์อะไรดีดีมากเลยนะครับ heel collar heel counter ด้านหลัง นะครับล็อกนะฮะคู่นี้นะครับ หลังจากที่ใช้มา สองร้อยกิโลได้แล้วครับรองเท้าคู่นี้ผมเน้นใช้วิ่งยาวนะครับวิ่ง จะเรียกได้ว่าจะคือจะเปลี่ยนเลยครับต้องเปลี่ยนเลยนะฮะแนวการวิ่งนะครับเพราะว่า จากที่เคยเป็น road road flat race flat เนี่ยนะครับน้ำหนักเบานะฮะแล้วก็ เป็นเป็น พื้นที่บางสามารถที่จะสัมผัสพื้นถนนได้นะครับให้ความรู้สึกตรงนั้นนะครับรอบขาจัดๆนะครับ จาก old school กลายมาเป็นก็ตามยุคตามสมัยเพิ่ม up size นะครับ คู่นี้ด้วยน้ำหนักนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ทำ tempo นะครับได้นะครับ interval นะฮะ คือด้วยน้ำหนักสามร้อยสามสิบกรัมนะครับจากเดิมเนี่ยสองร้อยกว่าที่ว่าหนักแล้วนะครับ Boston แปด นะครับมาคู่นี้ คงและด้วยสรีระนะครับของผมนะครับ ไม่ไหวครับก็เลยต้องเปลี่ยนมาวิ่งใช้วิ่งยาวนะครับวิ่ง recovery กลายเป็นกลายเป็น ย้าย segment เลย Adidas สำหรับนักวิ่งบ้านๆนักวิ่ง บล็อก B ไปปลาย C นะฮะ และแฟน Boston คนหนึ่งเลยเนี่ยนะครับก็คือต้องเปลี่ยน ต้อง adapt เลยนะครับ เบรกคู่นี้นะฮะอย่างที่บอกนะครับ firm พอสมควรนะครับ firm ฮะแล้วก็ไม่ flex นะฮะไม่ไม่ flex เลยนะครับเนื่องจากว่าเขามีคาร์บอนนะฮะที่ส้นเท้านะครับไม่ไม่แน่ใจนะส้นเท้าแล้วก็แน่นอนครับแท่ง rod นะครับที่มีในบอสตันขอโทษที่ Adios Pro นะครับและแน่นอนครับข้างนอกนะครับ outsole นะฮะ Continental เรื่องของความทนทานไม่ต้องห่วงเลย เรื่องของ traction ไม่ต้องห่วง คู่นี้นะครับที่เนื่องจาก stack height นี่เป็นสูงนะครับ สูงพอสมควรนะฮะก็จัดได้ว่าเป็น maximalist นะฮะแล้วก็เป็นรองเท้าที่มั่นคงวิ่งแล้วให้ความมั่นคงนะฮะ stability นะครับดีพอสมควรนะครับอ้าวมาว่ากันด้วยข้อดีข้อเสียนะครับ เอาข้อดีก่อนแล้วกัน ข้อดีนะครับก็คือมั่นคงนะฮะวิ่งแล้วมั่นคงล็อกดาวน์ดีมากนะครับ กระฉับกระเฉงดีนะฮะเรื่องของการล็อกข้อเท้านะครับ และตั้งแต่midfoot ลงไปถึงข้อเท้าเนี่ยดีมากเลยนะครับ เรื่องของดีไซน์ผมชอบนะฮะนะครับ ใส่โดยเฉพาะสีนี้นะฮะใส่ไว้เดินทำงานนะครับ ก็เท่ดีนะฮะแล้วก็ความทนทานนะฮะข้อดีนะครับ แน่นอนครับโฟม Continental เอ่อ Rubber Continental นะฮะ collab นะครับ ระหว่าง Adidas กับกับ Continental นะฮะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็นเป็นที่เลื่องลืออยู่แล้วนะฮะลิ้นนะครับ ผมชอบลิ้นมากเลยนะฮะของของ Boston สิบนี้นะครับ กระชับนะฮะแล้วไม่ไม่ระคายนะครับ แล้วก็โอบหลังเท้าได้ดีมากนะครับ และสำคัญนะฮะก็คือเรื่องของราคา สี่พัน กว่าๆนะครับ เข้าถึงได้นะฮะแล้วก็ Adidas จัดมาเยอะพอสมควรนะครับแอบน้อยใจนิดนึงนะ Boston สิบ Adios หก เอาเข้ามาเยอะจังนะครับ แต่รุ่นท็อปรุ่น Pro กับเอ่อ Prime X เข้ามาน้อยมากนะฮะนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีเพจฮิวนะฮะ Adidas ก็ Adidas Thailand ก็นะฮะ <laughs> ผมก็ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะการตลาดนะครับ อันนี้ขอพูดจากจากผู้บริโภคลูกค้าคนหนึ่งที่อยากได้ของมีทุนทรัพย์แต่เข้าไม่ได้เข้าไม่ถึงนะครับอ้าวข้อเสียนะฮะเรื่องของการสวมใส่เนี่ยที่ถึงแม้ว่าจะพอดีไซส์แต่พอพอใส่เข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าคงต้องเพิ่มครึ่งเบอร์ของผม สิบเอ็ด ครึ่งก็คงต้องเพิ่มเป็น สิบสอง นะครับ เนื่องจากปลายเท้าที่ค่อนข้างที่จะกระชับนะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านด้านข้างเนี่ยบีบบีบรัดพอสมควรนะครับ เรื่องของ ความ แข็ง คือ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็น รองเท้า race flat ทั่วๆไปนะครับ อย่าง Boston แปด Boston เก้าเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่ามัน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 ต้อง จากพื้นที่โหลดเตี้ยนะครับ มา up size มา up ความหนานะครับ เป็นแบบนี้เนี่ย เราก็อย่างผมเนี่ยคิดว่าทีแรกเนี่ยนะฮะ Lightstrike Pro เนี่ยให้มาเพียบเลย คิดว่าความรู้สึก อาจจะมีเด้งเหมือนเหมือน Adios หก แต่คู่นี้ไม่เลย เนื่องจาก Light Strike เนี่ยค่อนข้างจะ firm มากนะครับ firm มากๆเลยนะฮะ คู่นี้นะครับคงต้อง break in ใช้เวลา break in พอสมควรนะครับ เรื่องของการ flex นี่ไม่มีเลยนะฮะนะครับไม่มีไม่มีนะครับ ค่อนข้างที่จะ เข้าใจยากนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของ upper นะฮะ ข้อเสียเปรียบอีกอันก็คือเรื่องของการระบายนะครับ วิ่งนานๆนะครับ เกินฮาล์ฟมาราธอนไปเนี่ยนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กิโลเนี่ยนะครับ ข้างใน แล้วผมเป็นคนที่เหงื่อออกเท้าเยอะพอสมควรเนี่ยข้างในเริ่มเริ่มจอบแจบนะครับ ข้อเสียอีกอันหนึ่งวันนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเรื่องเรื่องนี้ไว้ใน upper นะฮะแต่ ต้องพูดเอามาพูดในข้อเสียก็คือเชือกครับ ผมว่าคู่นี้ เชือกทำมาแบบ โอ้โหผมว่า ถ้าขอขออนุญาตใช้นะครับคำว่าต่ำต้อยมากเลยนะครับ คือเป็น cotton แบบ ไม่รู้สินะ เเหมือนไม่เอาใจใส่อะทำมาแล้วนะครับ ผมชอบเชือกใน Adios หก มากกว่าคู่นี้ นะฮะคู่นี้เป็นเป็นเชือกแบบ cotton หนา โอเคให้มาดีให้มาเหลือเฟือมาก แต่มัน ผมว่าจะจะเข้ากับสไตล์แล้วเนี่ยมันมันไม่เข้ากันเลยนะ นะครับ คือสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยจากรองเท้าที่เป็น race racer ตอนนี้กลายมาเป็นรองเท้าแบบรองเท้า daily trainer หรือเป็นรองเท้า recovery นะฮะ เป็นแบบนั้นไปแล้วเขาย้ายคือ demote เลยอะจากรองเท้าจากบอสตันที่เรารู้จักกลายเป็น ผมไม่รู้นะ นะครับ ก็ อันนี้ ลองคอมเมนต์มานะครับ ว่าความรู้สึกนะฮะ เอฟ ซี Boston นะครับ ว่ายังไงกันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของน้ำหนัก นะฮะน้ำหนักแน่นอนครับก็เพิ่ม upsize ขึ้นมาน้ำหนักก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นที่เสียดายนะครับ ผมคนหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี Boston นะครับที่ ติดตามมา นานพอสมควรนะครับ หก เจ็ด แปด นะครับ ผม ได้แปดมานะครับ มีห้าก่อน แล้วก็เนื่องจากหก เจ็ดแทบจะไม่ได้เปลี่ยน look อะไร มี minor change แปดนี่จัดมานะครับ เพราะว่าเปลี่ยน look เปลี่ยนอะไร ย้อนกลับไปดูได้ครับ ผมรีวิวไว้แล้วละเอียดมีหลายมีหลายคลิปด้วยกันนะครับ คือของผมจะมีหลาย ๆ ตอนนิดนึงนะครับ คือจาก first run ความรู้สึกครั้งแรก หลังการใช้งาน และถ้ามีเวลาผมก็จะทำแบบสุด ๆ นะฮะ คือ สามร้อย สามร้อย ไมล์อะไรขึ้นว่ากันไปนะครับ ย้อนกลับไปดูได้ครับใครติดตามคลิปเก่าๆนะฮะรองเท้านะครับสองปีสามปีที่ผ่านมาดูได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่มารีวิวแล้วก็ไปเลยนะฮะก็เนี่ยครับ ความรู้สึกของผมนะฮะ Boston สิบนะครับใครที่มองหารองเท้าที่โอเคอะความทนทานจัด แต่ถ้าใครที่แล้วก็เป็น Adidas ความนะฮะเท่ความอะไรก็โอเคนะครับ แต่มีทางเลือกก็กลับไปใช้ Boost Boost ของเขาก็มีนะครับ Boost ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะฮะเป็นสไตล์นั้นนะครับ ไม่มีคาร์บอนคู่นี้มีไฟคาร์บอน fiber plate แล้วก็คาร์บอนนะครับก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นผม ผมก็มี Adios Pro หรือจะเป็น Adios Pro สอง ไว้ใส่วันงาน ไว้ซ้อมวิ่งยาวได้ แล้วก็ Adios หก ไว้เป็นรองเท้า อาจจะทำ tempo ลงคอร์ดแล้ว Boost ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ตัวนี้ผมว่าตอนนี้ Boston กลายเป็นไปทับกับ Boost นะครับ ความรู้สึกส่วนตัวนะนะครับ ก็ใช้เวลานะครับ พอสมควรกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ผมพยายามรวบรวมความรู้สึกทั้งหมดนะฮะที่ที่ได้มาเนี่ยกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ครบ สองร้อย กว่ากิโลแล้วนะครับ ก็ไปติดตามดูได้ครับ Strava ของผม เพราะว่าผมมี goal ที่ผมจะต้องเซตไว้ทุกเดือน สองร้อย กว่ากิโลขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าทุกคู่แน่นอนครับ มีถึงแน่นอนนะฮะวันนี้นะครับ Adidas Boston สิบ นะฮะซื้อไหม รับไว้พิจารณาหรือผ่าน ผมว่ารับไว้พิจารณาก็ดีนะฮะอยู่ใน checklist ไว้หน่อย มีแล้วเอามาลองชั่งน้ำหนักดูนะฮะคู่ไหนที่ใกล้เคียงกัน แล้วไปลองที่ร้านสำคัญนะฮะไปลองที่ร้านนะครับ ถามกันมาเยอะนะฮะว่า รองเท้าคู่นี้คู่นี้เป็นยังไง คือผมไม่ใช่เซลล์ขายรองเท้านะครับ ผมก็เป็นผู้ใช้เหมือนพี่ๆนะครับ ผมก็ไปลองฮะผมไปลองที่ร้าน แล้วพอเราเรารู้แล้วแหละว่าเรายี่ห้อนี้ต้องอย่าลืมด้วยนะครับบางยี่ห้อเนี่ยไซส์จะเหลื่อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับไปลองที่ร้านนะครับนะฮะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะมา โทษกันนะครับ เอาละวันนี้นะครับ Adidas Boston สิบ นะฮะขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ Adidas Thailand นะครับที่ส่งรองเท้าคู่นี้มาให้รีวิวนะครับ ก็ครบ สองร้อย กิโล ไว้พบกันใหม่ vlog หน้านะครับ สวัสดีครับ